ตอนนี้2 ทีมาแล้ว ตอนนี้2 ทีมาแล้วครับผม มาแล้วครับ2 ทีครับ มาไต่ขึ้นมาพี่จ๋า ไต่ขึ้นมาพี่จ๋า ขึ้นได้ขึ้นก่อนเลยขึ้นได้ขึ้นก่อนเลย อ๋อ lady เหรอ lady ครับ lady lady ครับเหนื่อย มา ขึ้นได้ขึ้นก่อน63 2 ทีขาโหด โอ้สุดยอด ต่อไปครับ13ครับ เยี่ยมมากครับผม เลย ต่อไปครับผม133 133อ๋อเอโมเตอร์เมษา เอโมเตอร์เมษามาแล้ว เอโมเตอร์เมษามาแล้วเอ้าเอ้าเอ้ยเอโมเตอร์เว้ยเอโมเตอร์เมษาเว้ย สุดยอดครับผม เอโมเตอร์เมษาครับผม เฮ้ยปาทิตนะเฮ้ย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 ไปปาทิตไป ปาทิตไปสุดยอดเว้ยโอเคครับผม ปาทิตก็มา โอ้มันจริงๆเว้ย
นี่ล้างน้ำเหรอ
ฮะ ไอทีนรถตู้ ครับผม ไป มันครับผม22คืนนั้นครับ มันครับผม ก็วันนี้ครับ
ขนาดก็ใช้ดำไม่ถอย
ก็วันนี้ครับผมต้อมกระลาชนะครับในนามของพันธมิตรเอนดูโรครับผม
แล้วมูมาก่อน
ฮะ
ไอ้เราใช้มาก่อน
ไอ้ลงมาครับ
โอ้ยหมอมาหมอมาลองลุย
เอา น่าจะที่ภารกิจกัน โอเคครับก็ เป็นนางเป็นชันๆแล้วครับผมขึ้นดอยครับผมก็หมดแรงเลยครับ
แต่มีเอ มาเนอะ
ดู มาครับผม เอาเลือกแล้วครับซ้ายขวา ไปแล้วพี่39ไป อยู่ที่ใจ โอ้โห สุดๆครับ
แต่แล้วเขาแห้งกับมันโลกข้าม
โอเคเนี่ยค่ะ
งั้นเดี๋ยวเก่าแล้วกัน แห้งเกิน
มาครับผม เบอร์อะไรครับเบอร์อะไร
ซุปเปอร์คัพซุปเปอร์คัพ
ซุปเปอร์ครับเบอร์อะไร255ครับเลือกเลยซ้ายขวา <laughs> ไม่ไปเหรอ <laughs> โอ้
มันเร่งมาไปละ
หมดครับ อ๊บอ๊บ
แล้ว
นะ
นี่ใส่อะไร
บอกว่าไงครับก็ไม่ได้มูเขาเนี่ย
อ๋อ
นะรถเปิดยี่มันขึ้นได้เด้รถเฮาขี่โยกขี่โยกเด้
มันแห้งเกินดูเลย
โอ้โหได้ตังเหลี่ยมมูนเนอะตังเหลี่ยมสัตว์ตรงมาบ่มา
โอ้เป็นขึ้นดอยใหญ่เรื่องแย่
มาแล้วมาแล้วเบอร์19มา ออกแรงนะครับออกแรงนะครับ ออกแรงนะครับ
เออเขาลูกยัง
2 3 4
ฮะ
2 3
เออเขาลูกยัง
ลูกบอลครับลูกบอล 75 มิล
ว่าเหรอ ว่าของว่าที่บอก
บอล175
อ๋อ
อีกหนึ่งครับเอฟครับผม 65 65 65ครับไปเลยครับผม เดินชันชันครับ โอ้โห มันแท้มันแท้ ครับผม ตอนนี้ก็ safety ช่วยครับผม มา safety ช่วยครับ เฮ้ย มา เปิดแล้วครับ50 50 50ไปแล้วครับ50 50เปิดครับสวยๆครับ สุดยอด โอเคครับผมเดี๋ยวต่อไปเรากู้ครับผมเรากู้2 3 4กัน โอ้ โหเหนื่อยเว้ย เหนื่อยไหมพี่จ๋า
ต้องไปใช้ดำของเรา
ใช่ครับผม มาแล้วครับผมวันนี้ครับต้อมกระชดำครับก็เอา2 3 4ครับ มาขึ้นนั่น ไปน้อง2 3 4ไปขึ้นน้ำแล้วครับผม ลุยไป ลุยไปครับ ลุยไปครับ โอเคครับแต่ละชั้นครับวันนี้ครับ มันสุดยอดครับ ยี่ โคตรมันเลยว่ะ เฮ้ เสียงหวาน เสียงหวานครับ73 73หาลายขึ้น ไปเลยพี่ไปเลยไปเลย73ครับผม สุดยอดครับ ว้าว สุดยอด ไปต่อไปครับไต่เอ่ยไต่ลงมาครับไต่มาแล้วไต่มาแล้วครับ วันนี้ต้อมกระชายดำเขาถ่ายให้อย่างเดียว มา สุดๆครับผม ทางโหดครับ2 3 3 2 3 3จะไปทางไหนเลือกทางขึ้นครับ เลือกทางขึ้น โอ้ย ไปแล้วไปแล้ว โอ้โห โอ้โห มันเหน็บ นี่สายโหดสายโหดครับผม131ครับเอาหัวค้ำไม้ไว้สุดยอดครับไป106ครับพี่เปิดเปิด สุดสุดครับ สุดสุดเลยเอาครับผมดี safety ไปช่วยครับผม safety ช่วย safety ช่วยครับ ช่วยกันครับผม ชันชันครับ โอเคครับ ก็ โอเคนี่ก็คือบรรยากาศความมันนะครับผม สุดยอดครับผม สุดยอดครับก็ในป่าครับช่วยกัน มา ลุยต่อครับผม131ครับ131ไปพี่จ๋า สุดยอดครับผม เนินนี้ครับยอมรับว่าชันจริงๆครับ โอเค สำหรับสาย2ทีครับ สำหรับสาย2ทีครับ มาครับผมเบิ้ลคันเร่งก่อน มา สลับสาย2ทีครับ มาแล้ว2ทีมาแล้วครับผม2ทีครับ เครื่องโคตรร้อนแล้วครับวันนี้ เอามาได้มาก่อนมาได้มาก่อน51ครับผม51ครับไปไป57ซัดไป โอเคครับ2ที101 101ครับ101สุดยอดสุดยอดครับ2ทีไปแล้ว มันโคตรโคตรครับผม44อีก1คัน ไปแล้วครับผมบอกไปเลย รอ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  รอรอโอ้โหรอลอย มันมา อยู่ครับตามกันมาครับเป็นกูรูครับผม60 60ครับผมเลือกไปเลยครับ60ครับไปก่อนเลย60ไปแล้วครับ60ครับ ไปเลยครับพี่ สวยๆครับผม ชันชันครับชันชัน ชันชันครับผม ขายาวได้เปรียบขายาวได้เปรียบได้ครับพี่ ได้ครับ ได้มั้งเหรอ แขนรถ เกี่ยวเลยเกี่ยวเล่นแขน โอเคครับผม
ไหวไหมเดี๋ยว
ชี้เลยป่ะ พักก่อนพักก่อนพักก่อนพี่
ครับผม
โอเคครับผมมาต่อไปครับ ไป ออกขวาแล้วพี่ ออกขวาแล้วครับ อ่ะ103ขึ้นเลนขวาแล้วครับผมไปได้ครับ ปั๊บ โอเคสวยครับได้ครับผมหน้ายกหน้ายกครับสวยๆครับผม259 259สวยๆ โอ้โหสุดยอดครับสุดยอดสุดยอดมาต่อไปครับผม52 52ขึ้นมาพี่52ไป มาต่อไปครับซุปเปอร์ครับบังโลครับผม102 102โอ้โห สุดยอดครับ ขาห้าวขาห้าว277ครับ277 277 277ครับผมตัดไปแล้วครับตัดไปแล้วครับ โอ้150 PF ครับผม โอเคซุปเปอร์ครับซุปเปอร์ครับบังลมบังลม ซุปเปอร์ครับบังลม โอ้โห141สุดยอด มันเหน็บ จริงๆ7 ช่างลุงครับ เบอร์28พันธมิตรเอนดูโรครับ
ไม่ได้ของเก่าดิ นี่ของหายไปอ่ะ
แล้วหน่อยของฮะมาพร้อมมาเลย มาแล้วครับผม
อะไร
1 1 4 3 20ครับซัดเลย รอครับ290ครับ แม่นะโอเคเลย
หมู่เดียวกันเลย
มาอีกหนึ่งชุดอีกหนึ่งชุดหาลายขึ้น มาเลยพี่ยา <laughs> 153ครับโอ้เราตอนเนาะ โอ้หัวเทียนไปเรียบร้อย
ไม่ของเก่าก็ได้ นี่นะ
โอ้สุดยอดสุดยอดขอทานนะครับผมใจล้วนๆครับ207ครับใจล้วนๆ โอ้โห ไม่ธรรมดาครับผมใครบอกรถเล็กมาไม่ได้ครับไปเลยพี่จ๋า ไปแล้วครับผม สุดยอดครับผม
เอะ
ขาโหดมาอีกหนึ่งคันครับผม89
เอามาทางเทียน
อีกหน่อยพี่หลัดนั้นไป <laughs> ไหวไหมครับไหวครับไหวแล้วไหวแล้วโอเคครับขาโหดขาโหด ขาโหดอยู่แล้วครับผม บอกเลยพี่ โอเคครับผมเรื่องเนินขึ้นครับ สุดยอดครับ สายป่าไม่ต้องพูดถึงครับ
เนี่ย
สายป่าไม่ต้องพูดถึงครับ
ขาว
มาครับผมเปิดมาแล้ว69 69ครับ สวยๆครับ ชิวๆเลย เยี่ยมมาก R ครับ XR
ไอ้หัวเด็ก
XR ครับ XR XR ครับ119สวยๆ XR ครับไปแล้วครับสวยๆโอ้โหโอ้โห สุดยอดครับ
ถ้ามันมีไอ้ตัวกับบัตรไฟโดนแล้วเนี่ย แกนะปั้นลงแล้ว
โอ้ตะกี้ผมก็เห็นนะเห็นกว้าง
ไอ้แกนี่ก้อนแล้ว
มาอีกหนึ่งช่วงครับมาสองคัน ตามกันมา สองคันตามกันมาครับ147ขึ้นไปเลย128ขึ้นไป เย้ รอ มา เอาครับเสียหลักเสียหลักไม่เป็นไรเสียหลักไม่เป็นไร เสียหลักไม่เป็นไรครับมาต่อมาต่อมาได้ครับมาได้ครับ มาได้ครับพี่ไปเลยไปไปครับผมไปไป ไปก็ไปไปไปก็ไป อีกคันครับผม156ครับ156เอาครับรอ ไปเลยครับไปกันไปครับ281ครับ หาทางขึ้นกันเลยครับชอบลายไหนนู่นนู่นนู่น ชันชันครับเนินนี้ชันครับ เนินนี้ชัน อีกหนึ่งคันโอ้นี่ขาโหดเว้ย โว้วว้าว104วู้ฮู้ไปครับผม โอ้โห ขาโหดไปแล้วครับขึ้นไปแล้วครับ ดู สุดยอดครับมัน งานสุวรรณารามนาคือครับผม เนี่ยครับเนินไฮไลท์ครับผมเชิญครับผม279รอครับ เปิดขึ้นไปเปิดขึ้นไปครับ เนินหันษาครับ เนินนี้ครับเจอกันทุกคนครับ มา อีกหนึ่งคันครับ293ขึ้นไปแล้วครับ293ขับขึ้นไปครับผม นู่นครับปลายดอยนะครับขึ้นไปครับสุดปลายดอยนะครับ ตามมาใครเอ่ย ใครเอ่ยแน่นจังเลยคันนี้ แน่นจังเลยครับ เบอร์29ครับ29ไปเลย ตัดไปเลยครับ29โอ้โหโอ้โหโอ้โห211เปิดครับเปิดไปเลย up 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 ยอดครับสุดยอดครับ ความมันความมัน อ่านขึ้นไปครับอ่านขึ้นไปครับชุดสุดท้ายแล้วโอ้ยชุดสุดท้ายแล้วครับผม ไต่ขึ้นมาครับชุดสุดท้าย เปิดขึ้นมา164ไปแล้วครับผม164ไปครับขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วครับผม มันลื่นมันลื่นมันลื่น <laughs> มันลื่นครับ มาอีกหนึ่งช่วงครับผม กำลังไต่ขึ้นมาครับ มาแล้วครับมาเลย เปิดมาเลย เปิดมาแล้วครับ186เบอร์3ไป เอาครับมันครับผม หนู
แรงเกินเดี๋ยวเก่านะแรงเกิน
รถแรงครับรถแรงครับผม มาครับ ขึ้นก่อนขึ้นก่อนครับผม ไปครับผมไปแล้วครับผม ไป ขึ้นไปครับขึ้นไปครับผมไปขึ้นไปครับ นี่ครับทางขึ้นครับ ขึ้นไปครับอึ๊บอึ๊บอึ๊บนายกอึ๊บนายก อึ๊บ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 โอเคผ่าน โอเคผ่านครับผม นี่ ต่อไปครับผม ต่อไปครับอันนี้เขาเรียกว่าชุดแอลดอยชุดแอลดอยครับภาษาเหนือ124แอลดอยครับ84แอลดอยแอลดอย161ไป ใครอยากจอดก็จอด ใครอยากลุยก็ลุย โอ้โห ใครอยากจอดก็จอดครับใครอยากลุยก็ลุย สุดยอด ไป ต่อเดี๋ยวป้าลูกพี่ เดี๋ยวป้ากับS2 ไปโอเคครับรุ่นเอลดอยแล้วครับผม ภาษาเหนือภาษาเหนือครับ เอลดอย มันครับสายป่า โอเคเลย มาสายป่า ปั่นขึ้นมาครับปั่นขึ้นมา
หลังมานี่ หมดแล้ว
เกิดอะไรขึ้นครับคาดเหลือหรือเปล่า
มาแล้ว
คาดเหลือหรือเปล่าพี่เอ๋ย140ครับ140หายใจก่อนหายใจก่อน หายใจก่อนพี่
ไม่แล้วก็ ปล่อยหมดแล้วข้างหอนหนู
ครับผมอีกหนึ่งคลิปครับก็ตอนนี้ครับผม Let's go Let's go
ถ้ามันหอน
<laughs> แม่นะครับ จอครับจอพักครับ
ถ้ามันหมดถ้ามันไปบ่ได้เดี๋ยวได้ปิ๊กลงมาทางเก่านะ
ครับ
ลูกมันปิ๊กมาทางเก่าเดี๋ยวไปลงเกียร์รูดก่อนอย่าง
อ๋อ โอเคครับก็เดี๋ยวตอนนี้ทำการพักก่อนนะครับผม ครับเพราะว่ามันร้อนนะครับ มันร้อนมากครับ140
ถ้ามันขี่ต่อได้ถ้าอยากไปก็ไปได้
มัน
แข่งได้แต่ว่า
นะ
ไปบอกว่าแล้วเดี๋ยวต้องได้ปิ๊กลงทางเก่าแล้วก็
ไปพร้อมผมไม่ใช่งอ
ที่เขาบอก
คลิปสุดท้ายครับผมเนื่องจากแบบผมจะหมดแล้วครับก็เราจะถ่าย
รุ่นก่อน
หนูน้อยครับหนูน้อยใจเกินร้อยครับผม ดูครับผม น้องมาจากไหนครับแม่อายเหรอโอ้ยสั่งตรงมาจากแม่อายเว้ย226ครับผม ซุปเปอร์ครับบางลมครับใจคนขี่เต็มร้อยครับ แต่รถบอกฉันไม่ไหวแล้ว <laughs> โอ้ ฉันไม่ไหวแล้ว ดูครับ นี่ครับข้างล่างนี่เหี่ยวนะครับ
น้ำมันเครื่องออกอะ
มันฮ้อนมันบอกไหวแล้วไอ้ว่าวงวาวไปหมดแล้วบ่เฮ้ย ก็นะครับ น้องๆบอกว่า พี่ใหญ่จากเส้นทางเหลือเกินครับ <laughs> รถไม่ไหว <laughs> รถพังกันเป็นแถบๆครับ <laughs> นอนเรียบร้อยครับ โอเคครับ น้ำมันเดี๋ยว
น้ำมันนี้หมดแล้ว
ย้อนมันฮ้อนไงมันฮ้อนพี่
เดี๋ยวก็ถ้าบอกว่าเดี๋ยวพลิกลงนะตอนนี้
เนาะเดี๋ยวเรา
ปิดนั่นแม่เดี๋ยว
ครับเดี๋ยวเราเบอร์0เนาะโอเคครับก็เอาบรรยากาศนะครับเนาะผมก็เอาบรรยากาศในดอยมาให้ดูนะครับสายป่าครับสายป่า
จริงเปล่าครับจริงเปล่าครับ
สายป่าคุณสายป่าเปล่า
สู้ใจ
สายป่าครับ ธรรมดาครับผมขี่รถล้มเป็นธรรมดาขี่รถวิบากไม่ล้ม ไม่ใช่มันไม่ใช่ใช่ไหมพี่
ไม่ใช่ครับผม
ไม่ใช่ครับผมเจอไป5ตุ๊บ แม่งลื่นจิ้มหาย แม่งก็โคตรลื่นเลยครับโอ้โหนี่แฮนโคตรคัดงอมาครับอ่ะโอเคครับอ่ะก็เอาบรรยากาศในป่าครับมาให้ดูกันครับสวยๆ แบตหมดพอดีครับผม ยาม เบอร์30ไต่มาครับโอ้ยมันทรมานเหลือเกิน แรงก็ยังหมดครับ แบตผมจะหมดแล้วครับผม โอ้ โห เซียนเหลือเกินแต่ละท่าน แอมมอเตอร์เมษาครับกโยธินครับผม สุดยอดครับวันนี้ไม่ขับรถตู้ใช่ไหม <laughs> หนึ่งครับเจ้าชัยสุขำเจ้าชัยสุขำครับกับปีศาจขาวครับพี่มดคนหล่อของเรา โดนงานหมดวันนี้ครับโดนงานหมด <laughs> ก็วันนี้ครับพากันโดนงานหมดครับเป็นเด็กดี สุดยอดครับ
หมดไปเครื่องแล้วครับ
ครับผมหมดแล้วครับแบตหมดไปหมดแล้ว คอยหน่อยหน่อยหน่อยของใครเอ่ย294โอ้โห สุดยอดเว้ย